ย้อนเวลากลับไป ห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ปอมเปอี เมืองท่าที่รุ่งเรืองของอาณาจักรโรมัน ก่อนเกิดเหตุการณ์การประทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟวิสูเวียส The Downfall of Pompeii จะเป็นการพาเราย้อนไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น โดยตัวเกมจะแบ่งออกเป็น สอง เฟสใหญ่ๆ คือ เฟสแรก การอพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐานของผู้คนมากมาย เฟสที่สอง ผู้เล่นแต่ละคนจะต้องพาคนของตัวเองเอาชีวิตรอดออกจากเมือง หลังจากภูเขาไฟระเบิดให้เร็วที่สุด เฟสแรก ผู้เล่นแต่ละคนจะเริ่มอพยพเข้าเมืองด้วยการเล่นการ์ดหนึ่งใบ วางคนงานของตัวเองไปที่อาคารที่ตรงกับสีและตัวเลขที่อยู่บนการ์ด แต่ถ้าอาคารนั้นมีคนงานของเราอยู่แล้ว เราจะได้วางคนงานเพิ่มที่อาคารเดียวกัน แต่คนละตึก หรือว่าที่อาคารสีเดียวกันแต่คนละเลข หรือว่าไปวางที่อาคารที่ไม่มีสีไม่มีเลข โดยได้วางเพิ่มตามจำนวนคนงานที่มีอยู่ก่อนหน้า เล่นการ์ดเสร็จก็จั่วการ์ดกลับให้ครบสี่ใบ ถ้าจั่วได้ เอ ดี เจ็ดสิบเก้า ใบแรก ก็เตรียมตัวเจอกับการปะทุของภูเขาไฟได้ แล้วจั่วการ์ดอื่นขึ้นมือให้ครบสี่ใบ แต่ถ้าจั่วได้โอเมน แสดงว่าภูเขาไฟเริ่มปะทุ ให้เลือกหนึ่งอาคาร แล้วหยิบคนงานของผู้เล่นคนอื่นที่อยู่ในอาคารนั้นไปไว้ที่ภูเขาไฟ แล้วจั่วการ์ดอื่นขึ้นมือให้ครบสี่ใบ เมื่อการ์ด เอ ดี เจ็ดสิบเก้า ใบที่สองถูกจั่วได้ จะถือว่าจบเฟสแรก ภูเขาไฟวิซูเวียสจะระเบิด ให้ผู้เล่นคนถัดไปของผู้เล่นที่จั่วการ์ด เอ ดี เจ็ดสิบเก้า ได้ จั่วลาวาทายจากในถุงมาวางที่เมือง ถ้าเป็นสัญลักษณ์อันแรกก็วางไว้ตรงจุดเริ่มต้นของสัญลักษณ์นั้นก่อน แต่ถ้าเป็นอันถัดๆไปให้วางต่อทางด้านซ้ายหรือขวาหรือบนล่างก็ได้ ผลัดกันหยิบคนละหนึ่งจนครบหก ก็จะเข้าเฟสที่สอง เฟสนี้ผู้เล่นทุกคนต้องอพยพคนงานตัวเองออกจากเมืองให้เร็วที่สุด โดยเริ่มจากผู้เล่นคนถัดมาที่จั่วลาวาทายอันที่หก แล้วผลัดกันจั่วลาวาทายมาวางไว้เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมตรงการเดินคนงานหนีได้สองช่อง จะหนึ่งตัวสองช่องหรือสองตัวตัวละช่องก็แล้วแต่ ถ้าลาวาทายไปวางตรงตำแหน่งที่มีคนงานอยู่ ก็ให้โยนคนงานเหล่านั้นไปไว้ที่ภูเขาไฟ คนงานที่เดินออกจากเมืองได้ก็วางไปที่แต่ละประตูเมือง เกมจะจบเมื่อลาวาทายอันสุดท้ายถูกจั่วมาวาง ผู้เล่นที่มีคนงานหนีรอดออกมาได้มากที่สุดก็จะชนะ